สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามากๆ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ก็คือเรื่องน้ำประปานี่แหละครับ ที่เราเปิดก๊อกใช้กันทุกวันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมีประวัติศาสตร์ที่เอ่อน่าสนใจมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เหมือนจะธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วการเดินทางของน้ำประปา กว่าจะเป็นระบบอย่างทุกวันนี้เนี่ย มันสะท้อนการพัฒนาของอารยธรรมมนุษย์ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ เราจะลองย้อนไปดูกันตั้งแต่สมัยเอ่อโบราณเลยนะครับ ไปจนถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วก็แน่นอนเรื่องของประวัติศาสตร์น้ำประปาในบ้านเราด้วย
ค่ะ เพราะว่าการเข้าถึงน้ำสะอาดเนี่ยมันเป็นปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องสังคม การพัฒนาต่างๆ เนี่ย มันเริ่มจากตรงนี้ได้เลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่ยุคแรก ๆ เลยดีไหมครับ อย่างพวกอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ลุ่มน้ำสินธุหรืออียิปต์โบราณเนี่ย เขาจัดการน้ำกันยังไงครับ
คือใช้ความรู้เรื่องธรรมชาติเข้ามาช่วย มีการขุดคลองส่งน้ำ ใช้ท่อดินเหนียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เพื่อการเกษตรแล้วก็ใช้ในชุมชน แต่ถ้าพูดถึงจุดที่แบบว่าก้าวกระโดดจริง ๆ นะคะ ต้องยกให้ชาวโรมันเลยค่ะ
อ๋อ โรมันนี่เองที่มีชื่อเสียงเรื่องวิศวกรรม
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า aqueducts หรือที่เราเรียกกันว่าสะพานส่งน้ำนะคะ คือมันเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่มากๆเลยนะ บางทีสร้างยาวหลายสิบกิโลเมตรเลยอะ
โหยาวขนาดนั้นเลยเหรอครับ ในยุคนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ เพื่อจะลำเลียงน้ำสะอาดจากแหล่งน้ำบนภูเขา ส่งเข้ามาในเมืองเลย ถือเป็นเอ่อวิศวกรรมที่ล้ำหน้ามากๆในยุคนั้น แล้วก็เป็นการวางระบบสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ครั้งแรก ๆ ของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ น้ำที่ได้มานี่เขาเอาไปใช้อะไรบ้างครับ
ก็ส่งไปตามท่อค่ะ อาจจะเป็นท่อตะกั่วบ้าง ดินเผาบ้าง ส่งไปตามโรงอาบน้ำสาธารณะที่เป็นที่นิยมมากในสมัยนั้นนะคะ มีน้ำพุ หรือแม้แต่ส่งไปตามบ้านคนรวยก็มีค่ะ คือมันช่วยเรื่องสุขอนามัยในเมืองได้เยอะมาก
เข้าใจเลยครับ แต่พอยุคโรมันผ่านไป เหมือนกับว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันเอ่อหายไปด้วยหรือเปล่าครับ ในยุคกลางนี่เป็นยังไง
ใช่ค่ะ พอจักรวรรดิโรมันล่มสลายไป การดูแลระบบที่มันซับซ้อนขนาดนั้น มันก็ทำต่อไม่ได้ ความรู้ต่างๆ ก็เริ่มหายไป คนส่วนใหญ่ในยุโรปก็เอ่อกลับไปใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลอง หรือว่าบ่อน้ำตื้นๆ ที่ไม่ค่อยสะอาดเหมือนเดิม
อือหือ ก็เท่ากับว่าคุณภาพชีวิตด้านสุขอนามัยก็แย่ลงไปเยอะเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ นี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคระบาดร้ายแรงอย่างเช่นอหิวาตกโรค หรือไทฟอยด์ในยุคนั้นนะคะ คือผลกระทบมันมหาศาลจริง ๆ
แล้วมันกลับมาพัฒนาแบบจริงจังอีกทีเมื่อไหร่ครับระบบน้ำสะอาดเนี่ย
กลับมาแบบจริง ๆ จัง ๆ ก็ต้องรอถึงช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยค่ะ ประมาณศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า
อ๋อ ช่วงนั้นที่เมืองขยายตัวเร็วๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมืองขยายตัวเร็วมาก คนเยอะขึ้น ปัญหาสุขอนามัยก็ตามมา บวกกับตอนนั้นเริ่มมีความรู้เรื่องเชื้อโรคมากขึ้นแล้วด้วย ก็เลยเกิดแรงผลักดันว่าต้องจัดการเรื่องน้ำสะอาดน้ำเสียให้ได้ มีการพัฒนาเครื่องสูบน้ำพลังไอน้ำ เริ่มใช้ท่อเหล็กหล่อที่แข็งแรงขึ้น วางระบบใต้ดินกันจริงจังมากขึ้น
ครับครับ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของระบบท่อแบบที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน แล้วมีเทคโนโลยีอะไรอีกไหมครับ ที่เข้ามาช่วยทำให้น้ำประปามันปลอดภัยมากขึ้นไปอีก
มีจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ในศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ คือเรื่องการกรองกับการฆ่าเชื้อ
การกรองกับการฆ่าเชื้อ
ค่ะ อย่างแรกคือเริ่มนำการกรองด้วยทรายมาใช้ในระบบใหญ่ ซึ่งมันช่วยกรองความขุ่น กรองเชื้อโรคบางส่วนออกไปได้ดีมาก อีกอย่างคือการค้นพบว่าคลอรีนเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้คือปฏิวัติวงการเลยทำให้น้ำประปาปลอดภัยพอที่จะดื่มได้จริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คลอรีนนี่เอง
ค่ะ แล้วพอเข้าศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงปัจจุบัน เทคโนโลยีก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก มีการบำบัดที่กำจัดสารปนเปื้อน ได้หลากหลายขึ้นทั้งสารเคมีโลหะหนัก มีวัสดุท่อใหม่ๆ อย่าง พี เอ็กซ์ ที่ดีกว่าเดิม แล้วก็มีพวกเทคโนโลยีเอ่อ Smart Water Grid ที่ใช้ตรวจคุณภาพน้ำ จัดการแรงดันแบบ real time เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วพัฒนาไปไกลมากจริง ๆ ครับ ทีนี้ขยับมาดูที่บ้านเราบ้าง ประเทศไทยเรามีประวัติเรื่องการจัดการน้ำที่น่าสนใจยังไงบ้างครับ
ของไทยเราก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ มีภูมิปัญญามาตั้งแต่โบราณเลย อย่างสมัยสุโขทัยยุคพ่อขุนรามคำแหง ก็มีการสร้างตระพัง
ตระพังที่เป็นสระน้ำใหญ่
ใช่ค่ะสระเก็บน้ำไว้ใช้ในเมือง แล้วก็มีสรีดภงส์ที่เป็นทนบกั้นน้ำเพื่อการชลประทาน ที่น่าทึ่งคือมีการขุดค้นพบท่อดินเผาเคลือบด้วยนะคะ เชื่อกันว่าเอาไว้ส่งน้ำแล้วก็อาจจะช่วยกรองน้ำให้สะอาดขึ้นด้วย แสดงว่าเราก็มีการจัดการน้ำที่ดีตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ๆ ครับผม แสดงว่าเราก็มีนวัตกรรมของเราเองเหมือนกัน แล้วในยุคต่อๆมาล่ะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
บบน้ำพุ มีการวางท่อประปาดินเผาส่งน้ำจากแหล่งน้ำเข้ามาในเขตพระราชวังอะไรแบบเนี้ยค่ะ ถือว่าค่อนข้างเป็นระบบเหมือนกันนะคะสำหรับยุคนั้น
แล้วการประปาแบบที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันแบบสมัยใหม่เลยเนี่ย เริ่มต้นจริง ๆ เมื่อไหร่ครับในไทย
อันนี้ต้องยกให้เป็นพระราชดำริของรัชกาลที่ ห้า เลยค่ะ หลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จประพาสยุโรป ก็ทรงเห็นความสำคัญของน้ำสะอาดเพื่อสุขอนามัยของประชาชน
ครับผม
ท่านก็เลยโปรดเกล้าให้จ้างผู้เชี่ยวชาญชาวฝรั่งเศส ชื่อนายเดลามาโฮเตีย มาวางแผนระบบประปาให้กรุงเทพ จนกระทั่งมีการจัดตั้งการประปาสยามขึ้นมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง
อ๋อ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการประปาสยาม
ใช่ค่ะ ก็เริ่มสร้างสถานีสูบน้ำดิบที่คลองประปาแถวแถวสามเสน แล้วก็กรองเบื้องต้นส่งเข้าระบบท่อในเขตพระนครก่อน
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็คงมีการพัฒนาขยายเครือข่ายไปเยอะมากเลยนะครับ
ก็มีการสร้างโรงกรองน้ำเพิ่ม ขยายท่อส่งน้ำไปเรื่อยๆ ให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น แล้วก็มีจุดสำคัญอีกอย่าง คือการตั้งการประปาส่วนภูมิภาค หรือกปผในปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง
อ๋อ กปภนี่ดูแลต่างจังหวัดโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ เพื่อให้คนในต่างจังหวัดได้มีน้ำประปาสะอาดใช้กันอย่างทั่วถึงมากขึ้น
พอฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่าประวัติศาสตร์ของน้ำประปาเนี่ย มันคือเรื่องของการที่มนุษย์เราพยายามปรับตัว คิดค้นหาวิธีแก้ปัญหาตลอดเวลาจริง ๆ เพื่อให้ได้น้ำสะอาดมาใช้
ถูกต้องเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นความเชื่อมโยงชัดเจนเลยนะคะว่า การลงทุนในระบบสาธารณูปโภคที่ดี โดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ย มันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิต ต่อสุขภาพ ต่อการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจทุกอย่างเลยค่ะ
เป็นการเดินทางที่ยาวนานและน่าทึ่งมากครับ สุดท้ายนี้เอออยากจะชวนคิดต่อนิดหนึ่งครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเรามีความท้าทายใหม่ๆ รออยู่เยอะเลย ทั้งเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แหล่งน้ำที่ไม่แน่นอน ความต้องการใช้น้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าจะมีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการจัดการน้ำเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าจะมีน้ำสะอาดใช้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ water reuse ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น หรือการบำบัดน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืดที่ใช้พลังงานน้อยลง หรือแม้แต่ระบบ เอ ไอ ที่ช่วยจัดการเครือข่ายน้ำอย่างชาญฉลาดและประหยัดมากขึ้น ก็น่าจะเป็นทิศทางที่เราจะได้เห็นกันค่ะ
ครับผมก็น่าติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลและความรู้ดีๆนะครับ
ยินดีค่ะ